วิทย์ ภูธฤทธิ์สัมพันธ์แม่บ้านในคฤหาสน์กลายเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอีกครั้งหลังซูซี่ หทัยเทพธีรธาดาวัย เจ็ดสิบแปด ปีและเป็นคุณแม่ของพระเอกหนุ่มดอนธีรธาดาได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับวิทย์ ภูธฤทธิ์ พรหมบันดาลที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบสี่ ปีและใช้เวลาคบหาดูใจกันกว่า ยี่สิบ ปีจนกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนไปทั่วสังคมออนไลน์อย่างรวดเร็วนั้นล่าสุดวิทย์ ภูธฤทธิ์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทาง อินสตาแกรม ระบุว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราไม่อยากจะตอบโต้อะไรไปในฐานะที่เป็นผู้ชายแต่ความจริงเป็นยังไงก็รู้อยู่แก่ใจผมแค่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงผลสรุปของ ยี่สิบห้า ปีที่ต่อสู้เคียงข้างคุณมาตลอดแต่เพราะเราเป็นเด็กอายุน้อยกว่าก็ให้เกียรติคุณมาตลอดตอนนี้ผมก็อายุจะห้าสิบแล้วผมมีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่งแล้วผมพร้อมที่จะออกมาปกป้องชื่อเสียงของผมและลูกที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตพร้อมกับโพสต์ภาพเอกสารข้อตกลงในข้อต่างๆภายหลังจากที่ทั้งคู่ได้หย่าร้างกันโดยในเอกสารดังกล่าวนั้นลงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนและมีการระบุโดยสรุปว่าที่ดินและห้องชุดที่ติดซึ่งเป็นชื่อของทั้งคู่วิทย์ ภูธฤทธิ์ตกลงโอนทั้งหมดให้กับฝ่ายหญิงโดยไม่ขอเรียกร้องใดๆส่วนรถยนต์หรูที่เป็นชื่อของฝ่ายชายก็โอนให้ฝ่ายหญิงเช่นกันนอกจากนี้หากอยู่ในครอบครองของฝ่ายใดก็ให้เป็นของฝ่ายนั้นทั้งนี้ภายหลังจากที่วิทย์ ภูธฤทธิ์ได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวไปไม่นานเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพของหนูน้อยเบลล่าผู้เป็นลูกสาวทั้งยังโพสต์ข้อความระบุว่าพ่อไม่อยากให้หนูเติบโตมาแบบที่ยังมีใครสงสัยในตัวพ่อถึงเวลาที่พ่อต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวพ่อและศักดิ์ศรีของหนูที่จะเติบโตมาอย่างสง่างามเพราะพ่อเองก็มีศักดิ์ศรีและมีความสง่างามมาตลอดเมื่อถามว่าเพราะแม่น้องเบลล่าหรือไม่ที่ทำให้เลิกกับภรรยาเก่าหนุ่มวิทย์กล่าวว่าไม่รู้จะพูดยังไงคนเราอยู่ด้วยกันก็มีเรื่องระหองระแหงกันบ้างซึ่งระหว่างที่มีลูกก็แยกกันอยู่กับภรรยาเก่าส่วนเรื่องใบหย่าที่มีคนถามนั้นตนไม่ได้จดทะเบียนกันเมื่อถามว่าเหตุผลที่ไปต่อไม่ได้เพราะเรื่องลูกหรือไม่วิทย์กล่าวว่าความอยากมีลูกเกิดจากวัยของเราที่เปลี่ยนไปตอนคบกับคนเก่าเราอยู่ในวัยยี่สิบต้นๆกว่าๆเมื่อผ่านวัยมาเรื่อยๆความคิดก็เปลี่ยนไปก็มองว่าถ้ามีลูกสักคนก็คงจะดีแต่ก็ต้องยอมรับสภาพก่อนหน้าก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเพราะเป็นไปไม่ได้แต่ช่วงระหองระแหงแยกตัวมาอยู่ก็มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจวิทย์กล่าวต่อว่าสำหรับแฟนใหม่คือน้องอุ้ยไปเจอกันตอนที่กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นเพื่อนของรุ่นน้องของน้องสาวผมได้เจอคุยกันประมาณเดือนสองเดือนตอนเจอก็ชอบประมาณนึงซึ่งตอนนั้นไม่ได้วางแผนไว้แต่น้องมาเองก็ดีใจ และไม่ได้มีลูกเพราะคนเก่ามีไม่ได้ เมื่อมาแล้วก็ทำหน้าที่พ่อเต็มที่ โดยวันที่ลูกคลอดเรามาทำงานในกรุงเทพก็เห็นกันผ่านกล้อง ตอนเจอกันครั้งแรกก็เป็นความรู้สึกแปลกๆ เมื่อถามถึงกรณีประเด็นข่าวที่เกิดขึ้น ทั้งมีอะไรกับแม่บ้าน เอาหลานทำเมียนั้น วิทย์กล่าวว่าเรื่องมีอะไรกับหลานนั้น มันเป็นเรื่องที่เขามโนไปเอง ไม่ใช่หลานตัวเองหรือภรรยาอะไรทั้งนั้น มันเป็นแค่ข้อความแชทในโทรศัพท์ที่เขาเรียกว่าคุณอา เลยถูกเอามาตีความกันเอาเอง ว่าเรามีอะไรกัน ผมมีหลานอยู่คนเดียว เป็นลูกพี่สาวแท้ๆอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนประเด็นเรื่องมีอะไรกับแม่บ้านนั้น เป็นเรื่องเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วก็มีบ้าง วันหนึ่งคนเราก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้าง ถ้าเทียบกับเวลา ยี่สิบห้า ปี เรื่องนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวที่เราผิดพลาดไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมีเดียพันจับขอบคุณค่ะ